ค่ะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นนะคะพาไปดูวัดดังแห่งจังหวัดขอนแก่นกันนะคะคุณผู้ชมมีโครงการดีๆค่ะนั่นก็คือการแจกโลงศพแบบไม่คิดเงินนะตลอด 24 ชั่วโมงนะคะเพื่อต้องการลดภาระค่าใช้จ่ายแก่ญาติผู้สูญเสียค่ะไปติดตามเรื่องราวดีๆทั้งหมดได้ในช่วงคนดีวันศุกร์สุขใจกันเลยค่ะ มีเรื่องราวดีๆที่ควรบอกต่อเกิดขึ้นที่วัดป่าพุทธยานรังสีพิกัดอยู่ที่ตำบลพระลับนะคะถนนเลี่ยงเมืองสายขอนแก่นกาฬสินธุ์อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นค่ะก็พบผู้มีจิตศรัทธาทั้งในเขตจังหวัดขอนแก่นแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงนะคะเดินทางทยอยมาร่วมบริจาคโลงศพและสมทบทุนชุดฌาปนกิจศพนะคะหลังจากทางวัดนั้นได้จัดทำโครงการบ้านหลังสุดท้ายโลงศพฟรีไม่มีเงื่อนไขนั่นเองค่ะเพื่อมอบให้แก่ผู้ยากไร้นะคะแล้วก็ผู้ที่ประสบปัญหาเรื่องของค่าใช้จ่ายในการประกอบพิธีฌาปนกิจศพค่ะ โดยพบว่าในระยะนี้นะคะหลายครอบครัวค่ะก็ต้องประหยัดค่าใช้จ่ายกันมากขึ้นนะคะประกอบกับเมื่อเกิดการสูญเสียพบว่าหลายครอบครัวเนี่ยก็ตั้งตัวไม่ทันนะคะแล้วก็ไม่มีค่าใช้จ่ายในการประกอบพิธีฌาปนกิจศพด้วยด้วยเหตุนี้เนี่ยแหละค่ะทางวัดแห่งนี้จึงจะทำโครงการดังกล่าวขึ้นมาเพื่อต้องการช่วยเหลือผู้ที่สูญเสียนั่นเองค่ะ ทีมงานเรื่องดีๆทั่วไทยของเราไปเจอพระอาจารย์พันธวัฒน์ธรรมวัฒโนนะคะเป็นรองเจ้าอาวาสวัดป่าพุทธยานรังสี
นี่คือทำมา เป็นเวลา5 ปีแล้ว พอดี ก็
ท่านก็เล่าถึงโครงการดีๆแบบนี้นะคะว่าทางวัดเนี่ยได้ดำเนินการนะในโครงการนี้ปีนี้เข้าสู่ปีที่
เล็งเห็น
5 แล้วค่ะที่ผ่านมานะคะก็มีชาวชุมชนตำบลพระลับและประชาชนในอำเภอเมืองขอนแก่นและจังหวัดใกล้เคียงประสานขอรับบริจาคโลงศพให้แก่ผู้ยากไร้แทบทุกวันเลยล่ะค่ะ แต่ว่าก็ต้องมีระเบียบกันหน่อยนะคะระเบียบหนึ่งข้อที่กำหนดไว้ก็คือผู้ที่จะมารับโลงศพต้องมารับด้วยตัวเองหรือกำหนดจุดให้ทางวัดไปส่งนะคะเพื่อป้องกันไม่ให้นำโลงศพที่วัดเนี่ยไปมอบนะ ให้กับในการทำอย่างอื่นนั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ยังมีการส่งมอบผ้าขาวห่อศพด้วยนะคะมีธูปมีเทียนชุดสังฆทานแล้วก็ชุดฌาปนกิจศพนะถ้าประเมินเป็นมูลค่าแล้วคุณผู้ชมคะก็อยู่ที่ประมาณชุดละ 3,500 บาทนะคะซึ่งทางวัดเนี่ยเขาก็บอกว่าพร้อมให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่นะคะ
ก็แล้วแต่จะบริจาคตามสะดวก
รองเจ้าอาวาสวัดป่าพุทธยานรังสียังบอกด้วยนะคะว่าทุกคนเนี่ยสามารถมาติดต่อรับโลงศพแล้วก็ชุดฌาปนกิจศพกับทางวัดได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะคะและสำหรับผู้ต้องการสมทบกองทุนนี้นะคะเพื่อร่วมบุญบ้านหลังสุดท้ายโลงศพฟรีไม่มีเงื่อนไขค่ะก็สามารถร่วมสมทบทุนคนละเล็กคนละน้อยนะคะ นี่แฟนคลับที่ติดตามรายการของเราอยู่อยากจะร่วมบุญเชิญได้เลยนะคะตามกำลังศรัทธาค่ะทีมงานของเราขึ้นได้บนหน้าจอแล้วนะคะช่องทางการร่วมบุญนะคะสามารถโอนเข้าไปได้เลยนะคะที่ธนาคารกรุงไทยนะคะเลขที่บัญชี 678 8796092 นะคะชื่อบัญชีวัดป่าพุทธยานรังสีบริจาคโลงศพฟรีนะคะก็ร่วมด้วยช่วยกันคนละเล็กคนละน้อยแล้วก็ร่วมอนุโมทนาบุญสาธุด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะคุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทาง Online ของ TNN ช่อง 16 นะคะเพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ